แม้ว่าตอนนี้ความเคลื่อนไหวของรถปิกอัพในเมืองไทย หลายค่ายยังเงียบอยู่นะครับ แต่อีกฟากหนึ่งของโลกอย่างสหรัฐอเมริกา มีรถใหม่ทยอยเปิดตัวอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดกับปิกอัพ full size จาก จี เอ็ม นั่นคือ GMC Sierra HD แนะนำตัวลุย เอ ที โฟร์ เอ็กซ์ ใหม่ เสริมความสามารถในการลุยเส้นทางออฟโรด และยังเสนอแพ็กเกจ เอ อี วี Edition โดยรายละเอียดจะมีดังนี้ ความแตกต่างของ เอ ที โฟร์ เอ็กซ์ จากรุ่นมาตรฐาน ไม่เพียงการแปะโลโก้เวอร์ชันใหม่เท่านั้น ตัวรถยังสูงขึ้น หนึ่งจุดห้า นิ้ว จากการยกชุดช่วงล่างใหม่ มาพร้อมโช้คอัพ ดี เอส เอส วี Multimatic เพื่อรองรับการลุยในเส้นทางทุรกันดาร ผ่านอุปสรรคด้วยล้อขนาดใหญ่ สามสิบห้า นิ้วจากกู๊ดเยียร์ ติดตั้งอาวุธ diff lock ที่เฟืองท้าย โดยด้านหน้าเปลี่ยนปีกนกบนและล่างแบบใหม่ รวมไปถึงชิ้นส่วนในการบังคับเลี้ยวอัปเกรดใหม่ เพื่อความแข็งแรงและทนทานต่อแรงปะทะที่เกิดจากการลุย นอกจากนี้ยังมีแผ่นอลูมิเนียมปกป้องใต้ห้องเครื่องอีกด้วย หาก เอ ที โฟร์ เอ็กซ์ ยังโหดไม่พอ จี เอ็ม ซี แนะนำแพ็กเกจเสริม เอ อี วี Edition ซึ่งจะได้ล้ออัลลอย สิบแปด นิ้วลายใหม่สีดำ เปลี่ยนกันชนหน้าเป็นเหล็กพร้อมฝังวินในตัว เสริมตะขอในการลากจูง และเพิ่มแผ่นป้องกันใต้ท้องรถมากขึ้น แต่แม้ว่าลูกค้าจะเลือก เอ ที โฟร์ เอ็กซ์ หรือ เอ อี วี Edition ก็ยังได้รับการอัปเกรดการตกแต่งภายในห้องโดยสาร ไม่ว่าจะเป็นการหุ้มเบาะหนัง เบาะนั่งมีระบบนวด โดยพยายามลดความ hardcore และเพิ่มความสะดวกสบายมากขึ้น ทางด้านขุมพลังมีให้เลือก สอง แบบ จากเครื่องยนต์เบนซินขนาดใหญ่ ความจุ หกพันหกร้อย ซีซี วี แปด ให้กำลัง สี่ร้อยหนึ่ง แรงม้า แรงบิด หกร้อยยี่สิบเก้า นิวตันเมตร และเทอร์โบดีเซลดูราแม็กซ์ ขนาด หกพันหกร้อย ซีซี วี แปด แรงม้า สี่ร้อยเจ็ดสิบ ตัว แรงบิดมหาศาล หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสอง นิวตันเมตร ทั้งหมดจับคู่เกียร์อัตโนมัติ สิบ จังหวะ มีการเพิ่มโหมดออฟโรด แต่ยังไม่มีการอธิบายถึงหลักการทำงาน เบื้องต้นจะปรับแต่งในส่วนการทำงานของเบรก การทรงตัวและการยึดเกาะถนน การตอบสนองคันเร่งและการเปลี่ยนเกียร์ สำหรับการจำหน่ายจริงในตลาดสหรัฐอเมริกาจะมีขึ้นเร็วๆนี้ ส่วนราคาจะเปิดเผยในภายหลังครับ